สวัสดีครับ อุปกรณ์นะครับที่ใช้สำหรับในการจูนลำโพงในแต่ละครั้งเนี่ยไม่ว่าจะเป็น Audio Interface ไมค์ อาร์ ที เอ สายสัญญาณต่างๆ เมื่อก่อนการจูนลำโพงท่านจำเป็นต้องทำการซื้ออุปกรณ์เหล่านี้ในการจูนลำโพงในแต่ละครั้ง และหลายระบบใช้แค่ครั้งเดียว หรือนานๆใช้ทีหนึ่ง มันก็ไม่เกิดความคุ้มค่าเป็นข้อจำกัดในการพัฒนาระบบของเราต่อๆไป ผมก็ มีแนวคิดที่จะ จัดชุดจูนนะครับเป็นชุดคิดเล็กๆ การใช้จูนลำโพงในแต่ละครั้ง ให้สำหรับลูกค้าหรือผู้ที่สนใจนะครับในการจูนลำโพง ผมจะเริ่มต้นนะครับแนะนำอุปกรณ์ก่อนว่าในแต่ละชิ้นมีอะไรบ้างนะครับและทำหน้าที่อะไรมาชมได้เลยครับ มาดูอุปกรณ์ชิ้นแรกกันก่อนครับ ที่ท่านเห็นนี้คือ Audio Interface จากค่าย Behringer นะครับซึ่งมี สอง in แล้วก็ สอง out หลายๆท่านก็จะเห็นผมรีวิว Audio Interface ทุกรุ่น สามารถใช้งานร่วมกับ Smaart Live ได้ไหม ตัวนี้ก็สามารถใช้ร่วมกับ Smaart Live ได้เป็นอย่างดีเช่นกัน ตัว Audio Interface ตัวนี้เหมาะสมเพียงพอต่อการจูนลำโพง อุปกรณ์ชิ้นแรกก็ผ่านไป อุปกรณ์ชิ้นที่สองนั่นก็คือสายสัญญาณต่างๆ ผมขอเริ่มสายสัญญาณเส้นแรกก็คือสายอ่า reference หรือสายบนนั่นเอง ทำไมเราต้องเลือกสายสัญญาณให้ลูกค้าเลยนะลูกค้ามีอยู่แล้ว แต่ว่าต้องใช้ชุดของเรา เนื่องจากลดโอกาส การผิดพลาด เดี๋ยวจะทำให้กราฟเนี่ยผิดเพี้ยนไปจากที่ควรจะเป็นนะครับ คู่ต่อที่ผมเลือกใช้แล้วก็จะเป็น Neutrik ทั้งหมดนะครับ โอเค อันนี้คือสายสายบนนะครับ เส้นที่สองก็จะเป็นสาย Output นั่นเอง สาย Output จะให้ไป สอง เส้นนะครับ ที่จะต่อเข้า crossover หลังจากที่เราจูนเสร็จก็จะเสียบเข้าหลัง Audio Interface แล้วทดสอบ เปิดเพลงอะไรต่างๆ ก็สามารถที่จะเสียบเข้าไปในรูปแบบของสเตอริโอได้ เป็นสายไมโครโฟนนะครับ ผมก็เลือกเป็นอีกเกรดหนึ่ง สิบ เมตร เพียงพอต่อการจูนทั่วๆไป ถ้าท่านต้องการเพิ่มต้องการเสริม ก็สามารถใช้สายที่อยู่มีอยู่ในระบบของท่านได้เช่นกันนะครับ ความยาวลองเอาเท่าที่เหมาะสมนะครับ ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ เมตร ก็ถือว่ายังพอได้ อุปกรณ์ชิ้นสุดท้ายนะครับ นั่นก็คือ ไมค์ อาร์ ที เอ นั่นเองนะครับ ไมค์ อาร์ ที เอ ที่ผมเลือกใช้นั่นก็คือ Behringer อี ซี เอ็ม แปดพัน นะครับ เป็น ไมค์ อาร์ ที เอ อีกรุ่นหนึ่งที่น่าใช้งาน ก่อนอื่นนะครับ
Okay.
ให้ท่านเตรียมนะเตรียมชุด ลำโพงให้พร้อมสำหรับการจูน ถ้าจะตั้งให้เหมือนรูปแบบการทำงานหน้างานหรือหน้างานจริงเลยก็ได้ ตู้ลำโพงกลางแหลมนะหนึ่งใบนะเอามาไว้ข้างล่างก่อน เพื่อที่จะทำ ground plane ทำ direct sound รู้พฤติกรรมตู้ลำโพงหาจุดตัดหา time alignment นะครับสำหรับตู้ประกอบเองนะเอาลงมาไว้ทั้งล่างทุกใบเลยนะครับ บางทีอาจจะได้มีการกลับเฟส อาจจะได้มีการปรับเปลี่ยนสายสัญญาณ หรือสายลำโพงทางด้านใน เช็คเฟส เช็ค network เตรียมไว้หน้างานให้เพียบพร้อม พอเตรียมตู้ลำโพงเสร็จแล้วนะครับ มาถึงอุปกรณ์นะครับที่เป็น ทางฝั่งของ ชุดจูนลำโพงนี้นะครับที่ผมจัดชุดไปตัวนี้ใช้งานอะไรบ้างมาดูกันนะครับอ่ะผมขอเริ่มที่สาย reference ก่อน ต่อเข้า output ที่สองนะครับเส้นนี้นะครับต่อเข้า output ที่สองเสียบเข้าไปเลยนะครับง่ายๆนี่ output ที่สองแล้วก็วนกลับมา วนกลับมา input ที่สองเช่นกันครับ ต่อมาก็ ให้เราต่อ output ที่หนึ่งแบบนี้นะครับ output ที่หนึ่ง ปลายอีกด้านนี้นะครับปลายด้านนี้ต่อเข้าไปยัง Digital Crossover รุ่นที่สามารถต่อกับคอมได้นะครับโอเคอ่ะอันนี้คือต่อเข้าไปยัง Input ที่หนึ่งนะครับของ Digital Crossover ทำไมผมไม่แนะนำให้ต่อเข้า mix พอเราต่อเข้า mix เสร็จแล้วเนี่ยอย่าลืมนะครับเราต้องไป reset อี คิว เราต้องไปทุกอย่างนะครับบางทีติดนะครับเอฟเฟกติด Insert ตรงนี้นะครับทำให้การจูนเนี่ยค่าผิดพลาดได้นะครับเราจะเอา mix ไว้เป็นขั้นตอนสุดท้ายนะครับสำหรับการจูนลำโพงนะอ่าบายพาสไปเข้า cross ก่อนพอท่านเสียบเสร็จปุ๊บเดี๋ยวผมจัดการเองในเรื่องของซอฟต์แวร์สายสัญญาณนะครับ เข้าที่ไมค์ก่อนนะผมแนะนำต่อเข้าที่ไมค์ก่อน เสียบเข้าไปจนกว่าจะมีเสียงดังแต๊กไปอีกด้านหนึ่งนะครับก็ต่อเข้ามายัง Input ที่หนึ่งของ Audio Interface แบบนี้นะครับแบบนี้ แล้วให้ท่านลายลายสายไปนะครับจนไปถึงตู้ลำโพงจะวางไมค์แบบไหนรูปแบบใดผมก็จะแนะนำในรูปแบบการจูนออนไลน์อุปกรณ์อีกชิ้นหนึ่งที่ ขาดไม่ได้ที่ผมลืมกล่าวไปในช่วงแรกนั่นก็คือ กระจกนะกระจกขนาดเท่าไหร่ถึงจะเหมาะสมนะครับใหญ่กว่า หรือเท่ากับกระดาษ เอ สี่ จะใหญ่กว่านี้ก็ยิ่งดีจะเล็กเล็กที่สุดก็คือเท่ากระดาษ เอ สี่ นั่นเองนะเข้าใจตรงกันนะครับอันนี้คือก็เป็นพุ่มพวงเลยนะครับการเชื่อมต่ออุปกรณ์ในการจูนออนไลน์ก็มีประมาณนี้ต่อไปนะครับ ผมก็จะพาทุกท่านไปเชื่อมต่อเข้าไปยังคอมพิวเตอร์เราจะไปโหลดโปรแกรมการวัดเบื้องต้นก่อนเข้าไปทำการดาวน์โหลดนะครับ ยู เอ็ม ซี สองสอง Driver เข้าไปเว็บ Behringer เลยนะครับตอนนี้นะครับ เว็บ Behringer โดยตรงก็คลิกดาวน์โหลดตามปกติครับดาวน์โหลด Audio Interface เนี่ยก็คืออยากดาวน์โหลดอะไรเกี่ยวกับ Behringer นะเขาก็มีให้หมดนะครับ Driver นะรุ่นไหนรุ่น ยู เอ็ม ซี สองสอง เห็นไหมจะขึ้นมาทุกรุ่นเลยง่ายๆนะครับก็คลิกดาวน์โหลด ให้เราโหลดตัวนี้นะครับเป็น เอส เอ โอ นะครับนะเสร็จแล้วกดกากบาททิ้งไปได้เลยนะไฟล์ที่เราดาวน์โหลดมาน่าจะอยู่ที่ดาวน์โหลดนะครับตรงนี้วิธีการติดตั้งทั่วไป กด next ไปเลย โอเค เรียบร้อยครับ อันนี้คือติดตั้งเรียบร้อยละ ให้เราทำการดาวน์โหลด Smaart นะครับ Smaart ตัว demo ท่านที่ยังไม่ดาวน์โหลดก็เข้าไปนะครับ ให้ท่านลงชื่อเข้าใช้ตามปกตินะครับ ลงชื่อเข้าใช้เนี่ยก็คือพิมพ์ชื่อนามสกุลนะครับ บริษัทไม่ต้องใส่นะครับ แล้วเลือกประเทศไทยของเรานะครับ ตัวนี้ Thailand จากนั้นก็ใส่อีเมลนะครับ แล้วก็สามารถกด Register แล้วก็ดาวน์โหลดได้เลย การติดตั้งก็ติดตั้งตามปกติทั่วๆไปนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะได้หน้าตาโปรแกรมแบบนี้ขึ้นมา แต่ของผมจะเป็นตัวแท้นะครับ ของท่านจะเป็นตัว demo นะ ใช้ในการเรียนการสอนนะได้เลย ก็อันเดียวกันนะครับ Smaart Demo นะครับ จะยังไม่มีการตั้งค่าแบบนี้นะครับ ให้เราเข้าไป Config ครับ ไอ โอ Config เราติ๊กเลือกตรงนี้นะครับ เอ เอส ไอ โอ ตัวนี้ Output ก็ เอ เอส ไอ โอ เช่นกันนะครับ อะไรไม่เกี่ยวข้องติ๊กออกครับ จากนั้นก็กดโอเค อ่ะมาสร้าง measurement เพิ่มเติมนะครับ กด new ที เอฟ ไป อ่ะแล้วก็ผมจะ test นะครับ ยู เอ็ม ซี สองสอง นะ กดโอเค โอเค ที่เราจะดูก็คือโหมด transfer function นะครับ transfer function ให้เรามาเลือกตรงนี้ให้มันออก ยู เอส บี audio interface อ่าเลือกเสร็จแล้วปุ๊บกดกดกระบาดออกได้เลย แล้วก็ตั้งค่า output นะ มาตั้งค่า output อีกรอบหนึ่งนะ หนึ่งแล้วก็ช่องสองนะครับ ตัวนี้ช่องหนึ่งตัวนี้ช่องสอง แล้วกดโอเคครับ แล้วลองเทียบเสียงดูครับ ลองเทียบเสียงดู อ่า มาแล้วครับ นี่ผมลองปรับ input หนึ่งเห็นไหมครับ อ่า ก็ vary ตามนะครับ input สองนะครับ ประมาณนี้ ก็โอเคครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับอุปกรณ์จูนลำโพง ผมก็ได้ให้คำแนะนำเบื้องต้นไปประมาณนี้ และเดี๋ยวเราพบกันนะครับในขั้นตอนการจูนออนไลน์กันสนุกแน่นอนสำหรับวิดีโอแนะนำอุปกรณ์ก็ฝากไว้เป็นเท่านี้ครับ พบกันใหม่วิดีโอหน้าครับ สวัสดีครับ